ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
จุดธูปขอ
วันนี้ก็อีกวันนะครับ อยู่ที่วัดป่า บ้านตะกัวป่านะครับผม
หลวงพ่อสุขนิมนต์นิมนต์ทาง
วันนี้อยู่กับฟังคำหมื่นเช่นเคยนะครับ กับพาชัยมงคลนะครับสองเชือกนะครับผม
ใส่ละหลวงพ่อสุขเฮาไปใส่เจ้าวาดไปใส่นิมนต์นิมนต์แล้ว
วันนี้ก็อีกงานนะครับ ผมงานวันนี้เป็นงานถวายของใหญ่นะครับ ที่วัดป่านะครับ ผมบ้านตะกัวป่าครับผม
โยมพอล่ามีของแห่วะ
อันนี้ก็ รับบทเพียงสองเชือกนะครับ ผมก็ช่วงนี้ก็
เอามาเร็วแห่เร็ว
ได้เวลาแล้วนะครับ เข้าสู่ช่วงเวลาที่จะทำการแห่แล้วนะครับ
เอาแห่รถเอารถแห่มาเร็ว
ก็ได้เวลานะครับเลือกงามยามดีนะครับ3 โมงเช้า9 นาทีนะครับผม นี่ครับพังคำหมื่นครับผม คำหมื่นก็เดินนำหน้าไปนะครับเราไป เดี๋ยวก็จะไปที่เกยนะครับ เกยขึ้นช้างนะครับ
หลวงพี่เอ๋ เอาแกมา ให้ โยมขับ ให้โยมขับแห่
เดี๋ยวรอขบวนสักนิดนะครับ ผมยังไม่พร้อมนะครับ
มันเหมือน เหมือนเลยเหรอ ไม่เดือนโอ้ได้อยู่ เดือนอยู่
ตอนนี้ขบวนยังไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เอารถแห่มา เอาขึ้นช้างหน่อย
วันนี้ญาติโยมที่มาทำบุญวันนี้ก็ กำลังทยอยกันมานะครับผม
โยมถม เอาใส่ละโยม
ก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งครับผมกับพังคำเมินนะครับ หลังจากที่ งานแรกนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับ เพราะว่า เจ้าภาพก็ได้บอกกับควานโต้งว่างานยกเลิกนะครับ ไม่สามารถที่จะทำกันแห่ได้นะครับ ก็เลยแยกย้ายกันไป พอดีครับหลังจากนั้นมาอีก วันรุ่งขึ้นถัดมานะครับ ตั้งพระครูท่านก็โทรมาบอกครับ บอกว่า งานอนุญาตให้แห่ได้นะครับ ก็เลยควานโต้งก็เลยได้ มาบอกพระ Chaimongko.elephant นะครับ ให้มาร่วมงานด้วยกันนะครับ ก็ได้มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ผมมานอนอยู่ที่วัดป่านะครับ วัดของหลวงพ่อนะครับ อันนี้พระครูนะครับ ท่านพระอาจารย์นะครับ
มีความสุขลูกมีความสุขนะ เอามานี่มานี่
ฟังขบวนนะครับ ครับผม ครับกวนโต้งครับผมกวนโต้ง
แห่เข้าบ้านเลย
อันนี้ก็เทียบที่เกยนะครับ ตอนนี้พระอาจารย์ก็ได้ขึ้นนั่งพาชัยมงคลนะครับสองรูปนะครับผม
อ้าวโยมคนไหนอยากไปด้วยก็ไปเด้อขึ้นรถไปด้วยโยมแม่สำลี
พาชัยมงคลก็จะได้เดินนำหน้าขบวนนะครับ
คนก็ขึ้นรถไปด้วย
ของฟังกำเมินนะครับฟังกำเมินก็จะได้ พระครูก็จะได้นั่งฟังกำเมินนะครับ นั่งขั้นเดียว ครับพระอาจารย์ก็กำลังจะนั่งขึ้นนั่งกำเมินนะครับ ครับหลังจากพระอาจารย์ขึ้นนั่งแล้วก็ขบวนก็คงจะเริ่มเลยนะครับ
เดี๋ยวมากขึ้นสามขึ้นสามเลยวะนี่ได้แค่สองครับแค่สองป่ะเดี๋ยวกลับมาค่อยไปให้มาเกิดนะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
ครับก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับขบวนของเราก็จะเริ่มแล้วนะครับพา Chaimongko.elephant ได้เดินนำหน้านะครับ แล้วก็ติดตามด้วยพังกำเมินนะครับผมตามด้วยขบวนแห่นะครับ ขบวนแห่ก็กำลังเคลื่อนตัวนะครับ ผมออกจากวัดนะครับ วันนี้เราจะเห็นรอบหมู่บ้านนะครับผม ครับผม
ไปบอกอาจารย์เนี่ยว่า
ครับขบวนก็ได้ขึ้นออกจากตัววัดแล้วนะครับ ผมจะเดินทางเข้าเพื่อนเข้าสู่บ้านนะครับ ผมนี่ครับกำลังเคลื่อนออกจากวัดนะครับ ครับผม รอขบวนแห่แป๊บหนึ่งนะครับผม ตู้นะครับ ครับ สำหรับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ก็ขอให้ได้รับผลบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สมหวังในหน้าที่การงานทุกๆ ท่านด้วยนะครับ ครับผม